สบายดีพี่น้อง ปิ้งเอ็นพี่น้อง นี่ต้มปลานี่พี่น้อง ปลาไม่ใช่แป้เอาให้ เพิ่นยังเงียงได้ แป้เอาให้มาเช้านี่พี่น้องกับผักกาดเนี่ย กินกับป่นปลาเพิ่นเอาในน้องเพิ่นปลาเนี่ย เอาขี้เล็ก เลือดล่ะ
ยังวะมันประเด็กบ่
นี่เคี้ยวบ่เอาให้
เออ
อืม มาหุงขังพี่น้อง เรื่องแกหอย ไผ่ก็ยังบ่ทันไต่ให้จุเพิ่นจ้า คนเขา บ่แล้วพี่น้องยังให้หนึ่งกับครึ่ง ให้เป็นให้ใหญ่ บ่ใจว่าสิยังอยู่ สิยังอยู่มุ่งอัน สามสี่รถสี่ห้ารถว่าซั่นก็เลยบ่ไหวว่าซั่น ทางฝานะพี่น้อง เฮ็ดกินแลงมื้อนี้ก็สิมีป่นปลานะพี่น้องกับปิ้งเอ็น ส่วนครอบครัวสาวน้ำมนต์ มื้อนี้แม่นต้มไก่พี่น้อง เอาไก่ให้เพิ่นตัวหนึ่งมาต้มกิน เพิ่นกำลังกินต้มไก่สามสี่พ่อลูกเขาอยู่หน้า บ่ได้นำออกไปถ่ายคลิปพี่น้อง โอ้ ลุงมาค้นข่าวซอยบ่ลุง โอ้ พ่อใหญ่เพียง มันกองใหญ่มันกองใหญ่หมากหรือมันกองใหญ่เพื่องเนาะ
โอ้ยให้มากเนี่ย
หมากว่าลุง
บุกลงกู กูเลยสวมหัวนี่หมากแล่นลงไหลลงแล่นแรก เฮ้ว่ามันทั้งอัน กล้องบ่ได้หัวพุ่นชูขึ้นชูขึ้นไปมาโยด
มาเขาแค้นใช่ปะ
เออ
หัวถอด
เอาไปมาไปลูกหาทั้งไรหมากเขา
ของเจ้าทั้งเบิดแต่ได้จักสอบจ้ะลุง
ลอยฟ้าเนาะรุดเก่าสองศอก
โอ้
เป็นว่าเขาเกี่ยวเขายังกับตัวเก่านะ
อืม
มันจะเหยียบเทียเนี่ย
อืมเสีย
ลาย
ของแห่งเสียร้ายของหอยเนาะ หัวกิน
ให้ไปหลักตะเพียง
หัวหน้านี้
น่ารักจะเป็นอันนั้นตาย
มันก็มีเข่าอยู่เลยเราตะเพียน
นี่เขาไปเรื่อย
อืม
แกงกองแน่นแน่นพี่น้อง รุ่นอีกแล้วว่าจะได้จักสอบ บางคน มีเงินกับขั้นมาเนี่ยก็หาซิบ
โอ้ยบ่นับแล้วห้าสิบ
บ่นับบ่พอ
แล้ว
อันนี้ติ
โอ้ย เขาต้องเขาเกี่ยว
ถึงหมอร้อย
เอาเบิ่ง
สองร้อย
ยังอีกประมาณจักรถ
สองรถสามรถ
มื่นแก มื่นแกรถไฟ เราบ่ได้มันรถนะมันเครื่องรถนะ
ห่วงมันหลายบ่อย่าปะมันเด้อสนะเขาอันนี้นะ
ปลาแล้วพี่เนี่ย ก็หิวปลาแล้วใส่น้ำเขาอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเลย
หัวคอหักตาย แปดร้อยเลย
จะลงไปค้นอีกบ่หาหำ ค้นกับบักสิแหละ
ใจ
อาจารย์ก็มาแล้ว อืม
ก็ช่วงมันขึ้นแล้ว
อืมนี่นะสิลงหมัดเอากลางคืน
มันขึ้นไปเลย
มันได้ไม่ใช่เป็นหยัง
คนหมดเลย
แล้วแล้วก็แล้ว เนาะลุง
โอ้ย เขาปิ้งงัวกินอยู่มื้อนี่ ทำไปแค่กระบอกอยาก
เฮ้ยกี่อย่าง
กองมันกองแหนนพี่น้อง บัดพอใหญ่พามบัดบ่ได้ฮอดอันใช่ว่าบ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดร้อยพอได้เอางวดนี่พอใหญ่พามลงลงลงกลัวหาชิปผู้เดียวพี่น้อง
โอ้ยบ่นับแล้วห้าสิบแล้วเลย
เจ้า
คือมาเบิด
เก้าสิบสอง เขาได้เก้าสิบไหนเขา
หาเขาได้เก้าสิบมันก็
เราทะเบียน เลยเก้าสิบไหนเขาได้
มันก็บ่รูปแล้วมันก็ได้ได้สนะ
เขาก็ต้นเดี๋ยวมันห่วงลายอย่างนี้
เขามาเอาพวก เขา เขา เขาสปาเลย
โอ้ยบ่ง่วงยำเฮ้ย
พยายามกองขาวประกองแจบอีกพี่น้องเอ้ย อืม กองไปกองแจบไปได้กองขาวเราบ่ได้กองถิ่มระยุระยะ กองผัดเหยียบลง
ยังบ่เบิด
คันพ้นมาตกอีกฮู้เนาะ หาเด้อผาตั้งน่ะเพาะตกข้างข้างห่านห่านน่ะก็แก้มาโลด
ผมผมอยู่สองอัน
เขาอัน เจน่า กันกล้องกำลังกำลังสามร้อยเนี่ยปั่นได้อัน หมดเป็นกิโล
ตามแพ้หมดแล้วเนี่ย เรากล้องนี่อะไรกัน
หายใจมากนะกำลังไปเนี่ย
ไปบ่ปีมันก็ยาก
อิหยัง
เพราะว่ามือยังคน
กำลังมาสิไป
มันหามันบ่ล้นเติบ
เอาคนเข่าลง
เขาว่าสิลงไปหมัดกลางคืนอยู่
บ่บ่ ลงมา คนมีบ่เรื่อง
โอ้ย เขา เขามาตายตาย
กองเกี่ยวหมาแล้วนี่
ฮะ
กองเกี่ยวหมา
กองเสื่องหมาก
เออ
มีแต่หัว
หัว
เฮาก็ว่าหาสิบเด้อพ่อ
หัวแล้วหาที่ หาที่สองนะ
อืม
เราสร้างพังเดี๋ยวเขาลอย
คันสอบสามทางหั่นแหละ
อืมเอามาคือ มันบ่ได้แล้วเขานั่น มันจะมา มันที่บอกคือเขาเห็นไหม
ก็สมราคามันแท้มันก็แพงอยู่ได้เขานี่ เขาซื้อก็ต่างหมู่อีกโลละสิบพอ
ขายตัวนี้แล้วโลสิบ
อืมไว้กิน <laughs> มันแสบมันอ่อน
โอ้ยกินกินหวานเนี่ย
มันแสบมันอ่อนเอาไว้กินแล้วเว้ยไปขายได้เนาะ
ลายจะจะให้พระข้างโลกว่าผูก
อืม
แต่ยับขึ้นมาอีกแล้ว โอ้หน่อยไข่มันเก็บเขาเก็บเขาหลุด เก็บเป็นไข่
หมายเขาเฮาคือบกไปหน่อยหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นมิด
อ้าว
บ่
มันเต็งกันแล้วโยกลง
บ่ก็เลยมีคนมาหลากกลางคืนซะดอก
เรื่องเก่าแล้วก็ยังคือเก่าเนาะ ยามือยังมา
เออให้มัน ให้ลูกเป้าม้วนหมัดแล้วให้ท่านยา
แล้วแกพูดบ่
แลอยู่ให้หน้าพู้นแหล้ว
อ๋อคือบอกเลยแกเข่าขึ้นมาครับ บอกเลย
แก่ขึ้นมามันก็ลงไปใหม่เลยน่ะ มันบอกให้บักเบี้ยเอาโคมลงน้ำหลัง
ว้าว
มันก็ไปก่อน
มันก็แจ้งเด้
อืม
ยันงูยันแงวแล้วงูลมมันจะออกนะ
อืมที่
ถึงไม่ให้เอ็น
เนี่ยอันนี้ก็ยังกระโจมอกอยู่
ก็ว่าแล้วพวกนี้นะ
พวกซีนะเขายังบ่หับปากเขาอ่ะ เขาสิบอกมาใหม่เขาบอกว่าคันสิซีก็บอกบ่ซีก็บอก สิได้หาคันใหม่
กับโบซี่กัน เอาเลย เคยแต่ก็ข้ามสำเร็จอะ
อืม
ขั้นเก่าเลยเนี่ย แล้วก็ไฟเลย
เอาเขาบ่ซีแล้วก็หาคันใหม่ รถก็หลายอยู่ดอกพังถ้าพังคำตอบเขาซะก่อน
จะพูดเลย
บ่ใช่ถ้าพังเขาจะซะก่อนเขาจะตอบมาซะก่อน
ไอ้พวก
โอ้ เอา
เพิ่นอยากขี้เขาได้พ่อใหญ่อันนี้บ่ มากลมโจะกลมโจะ มันจะเครียดจักหายค่ะพี่ช้างยางมากเพื่อจังหวะเอาหัวมาซับของเพิ่นแห้ง
อ้ายไป คำกับบ่มามันสิว่านะ คำมันเลาะปี
เอาหัวมาซับเจ้าบนแห้ง เจ้าสิป่นหรือสิให้เฮาป่น
ป่นเนาะถ้าป่นก็ได้
เอาหอมมาล่าง
มีแต่ผง ผักหอมบ่มีดอกมีแต่ใส่ผักบัว
เฮา
เอาบอกเขาดิ
เฮาป่นบ่ได้ยาก
เออหอมป้อมีอยู่
เอาเป้ดิ
เฮา เฮาสิโทรให้อีซีซื้ออันผักชีกับอันหอมป้อหอมบัวมันให้ก่อนมื้ออื่นไปจั่งสิเอาเลย
เออวันผิดเนาะ
เออ
แม่น
เอามาไว้ใส่แกงหนุกผักชี
นี่แน่หนกจอกโต
ฉันว่าจะเห็นขี้มัน ขยับไปตอนนี้เลย
เออกระทูดออก
โตมันฉันไม่ขี้เดียดนะแต่ขี้มันฉันขี้เดียด
สองมือกินแกงหนุกอะเนาะ
อืม
โอ้ยอยาก
มือที่สามเนี่ย
ข้าวผมใหญ่
มันมีฉันจะกินไปตลอด
อืมสบายดีพี่น้องกินมะคุงก่อน เล็กน้อย
มายาย
หึ
เซียนสินจะสมาอันเดียวก็หมักหุงให้มาเขากล่องเรื่องเติ่งอยู่กัน
เพื่อมันสีแดงคือกัน
ปาด พิธีปาดของนางชะ แซ่บแล้วหมักหุงคัง
อืม
จำนี้เลยจ้ะพี่น้อง
หวาน